เริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดตราดนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นทมอดาครับมีเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีการเผยแพร่คลิปว่าทุนจีนไม่พอใจทหารไทยแล้วก็มีการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมด้วยครับ
OK.
นี่คุณผู้ชมครับชายในคลิปถูกระบุว่าเป็นชายชาวจีนครับแล้วเป็นเจ้าของร้านค้าอยู่ฝั่งทมอดากัมพูชาใช้หัวดันทหารไทยด้วยความโกรธแค้นเลยครับคลิปนี้เจ้าของโรงแรมและร้านค้าที่บ้านทมอดาฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดตราดเนี่ยนะครับเขาก็ไม่พอใจครับเอาหัวเนี่ยดันทหารนาวิกโยธินที่ดูแลพื้นที่พูดจาโวยวายไม่พอใจเพราะว่าทหารไทยเข้าควบคุมบริเวณนั้นทำให้ร้านค้าโรงแรมของเขาต้องปิดร้านเนี่ยนะครับก็เดือดร้อนซึ่งตามคลิปทหารไทยของเราก็พยายามที่จะอธิบายให้นายทุนจีนคนนี้เข้าใจโดยของเราเองก็ใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใดเนี่ยกลับมาถูกพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ล่าสุดครับผู้ชมคุณเล็กวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้โพสต์ผ่านทาง Facebook นะครับบอกว่านี่คือเป็นคลิปเก่าครับไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่นะคือคนเข้าใจว่าโอ้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นใหม่อีกแล้วเหรอที่บ้านทมอดาเนี่ยที่มีทุนจีนเข้าไปรื้อรั้วลวดหนามผิดเพลงของทหารไทยคุณเล็กวาสนาออกมายืนยันแล้วนะครับว่าคลิปที่มีการเผยแพร่ในขณะนี้คือคลิปนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่เพราะทางทหารได้เจรจาจนคนจีนในพื้นที่เข้าใจแล้วนะครับ
ค่ะ เห็นทหารกัมพูชาปล่อยคลิปข่มขู่คนไทยต่างๆนานา ถึงเวลาที่เราจะต้องโชว์ให้ดูบ้างค่ะ นี่เป็นการฝึกยิงปืนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือว่าชรบที่เข้ามาเสริมกำลัง ช่วยสนับสนุนทัพแนวหน้าของเราที่คอยลาดตระเวน เฝ้าระวังเหตุการณ์ตามแนวชายแดนนะคะ หากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ใช้ปืนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้ถนัดมือ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าเล็งแบบไม่พลาดเป้าเลยทุกจุดคุณผู้ชมดูสิคะ ความแม่นแม่นขนาดไหน เข้าทุกจุดค่ะ ตรงทุกดอกนะคะ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นก็ฝึกกันแบบแข็งขันเลยทีเดียว ฝั่งขวาคือทหารไทย ฝั่งซ้ายคือทหารกัมพูชา นี่คือยุทธวิธีฝึกที่แตกต่างกัน เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นกันแบบชัดๆเลยทีเดียวนะคะ ดูสิคะ ว่าใครฝึกเข้มแข็งกว่ากันเออ
ครับ ขณะที่กองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัย เนี่ยนะครับที่อำเภอเมืองขอนแก่นจัดชุดปฏิบัติการโดรนในภารกิจสนับสนุนการตรวจการให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ภาคพื้นลดความเสี่ยงแนวหน้าเพิ่มศักยภาพการรบเพื่อให้กำลังพลมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่นะครับโดยกำลังพลที่ผ่านการฝึกสามารถใช้โดรนลาดตระเวนตรวจการและกำหนดที่ตั้งเป้าหมายการชี้เป้าหมายได้อย่างชัดเจนซึ่งการฝึกซ้อมเสมือนลงสนามจริงเนี่ยอย่างการปฏิบัติภารกิจในคูเลตซุ่มยิงในบังเกอร์และการลำเลียงเพื่อนทหารที่บาดเจ็บทั้งหมดนี้เป็นการฝึกซ้อมตามปกติเป็นภารกิจของกองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจไม่ใช่เกณฑ์ชาวบ้านมาฝึกนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ